เบาๆสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมนะมาเจอกันอีกแล้วสำหรับแนวทาง ฮานอยวันนี้ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ 22 นะครับพฤศจิกายน 68 นะครับทางช่องอบ่าวชาวสวนนะครับกับบรรยากาศนะครับน้องน้ำคือเก่านะครับผมโอ้โหฝนตกทุกวันเลยนะครับ ตกตลอดเลยนะสมาชิกนะท้องฟ้านี่จะปิดตลอดเลยนะครับนะครับท้องฟ้าจะปิด นะครับ ฝนตกตลอดเลยนะครับกลางคืนก็ตกทั้งคืนนะครับแล้วก็ท้องฟ้าก็ยังปิดอยู่นะครับสำหรับช่วงนี้เนาะนะครับก็จะเริ่มเบาแล้วล่ะนะครับสำหรับฝนตกเนาะนะครับแต่ว่าน้ำยังค้างอยู่นะแต่ก็ลดปริมาณลงเรื่อยๆละสำหรับน้องน้ำเนาะนะครับนะครับขอให้ลดเร็วๆเนี่ยมาชิกนะครับจะได้เดินทางไปไหนสะดวกเนาะนะครับผมอ่ะนะครับสำหรับในทางฮานอยวันนี้ก็นะครับตามกันต่อนะสำหรับในทางฮานอยวันนี้ก็คัดเน้นเหมือนเดิมฝั่งนี้เป็นในทางฮานอยสถิติผมในมาชิกนะครับผมเนาะนะครับที่ชอบแคปไว้จดไว้ไปสู่เป็นแนวทางเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เมื่อวานดีใจกับที่มาชิกผู้โชคดีกับลาวพัฒนาด้วย38นะสำหรับฝั่งนี้นะฮะนะครับผม สูตรเดินสลับเมื่อวานสลับสูตรฝั่งนี้เนาะนะทุกๆสูตรทุกแนวทางถือว่าคัดหมดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูสรุปผลฮานอยเมื่อวานกันว่าเป็นอย่างไรเมื่อวานเนี่ยนะครับโอ้โหมา93เนาะนะครับผมเน้น63 36นะครับสำหรับฝั่งนี้นะครับใครกระโดดหัวโชคดีไปในตัวนี้ในรอบปกติอ่ะไปสรุปผลเมื่อวานกันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรเราเข้าไปชมฮานอยวันนี้กันยังไงขอสดชื่นกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆด้วยนะขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิกด้วยนะครับผมเนาะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมเนาะนะครับเข้ามาแล้วขอบคุณละหนึ่งไลค์หนึ่งใจนะครับผมขอสรุปผลฮานอยเมื่อวานก่อนนะครับสำหรับฝั่งนี้เป็นฮานอย สถิติผมในสมาชิกนะครับผมเนาะนะครับ นะครับวันนี้มีเด่นตารางนะฝั่งนี้จะมีเด่นตารางด้วยในสมาชิกนะเนาะนะครับ เมื่อคืนดีใจที่สมาชิกผู้โชคดีกับเราพนาด้วยเนาะนะครับสำหรับเมื่อวานแล้วก็ใครกระโดดหัวชนนี้ในรอบปกติก็โชคดีไปนะครับทุกๆสูตรทุกๆแนวทางเนี่ยนะครับถือว่าคัดเน้นหมดในสมาชิก นะครับผมไม่ชัดเจนอย่างไรไม่เข้าใจอย่างไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปผมไว้เนาะนะครับอ่านทุกข้อความอ่านทุกคอมเมนต์ก็ขอบคุณไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเทียบเคียง4น้อยนะเมื่อวานผมเด่น6กับ7นะเป็นมัดรวมเนาะนะเป็นแนวทางสถิติผมเนาะเทียบเคียง4น้อยมีน้อยกิจนะครับ ปกติ มีน้อยกิจเนาะ น้อยกิจเนาะ น้อยกิจเนาะพิเศษนะ ปกตินะ แล้วก็ VIP นะครับผม ฝนเริ่มจะลงเม็ดอีกแล้ว นะครับฝนตกตลอดนะครับ ตกสักพักหนึ่ง นะครับแล้วก็หยุดตกหยุดตกก็ตกอีกนะครับสำหรับฝนเนี่ยนะครับตลอดเลยนะครับผมช่วงนี้นะครับยังไม่หยุดนะที่เพียงซีนอยนะครับน้อยกิจนะพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับ น้อยกิจนะครับ37504นะครับ375แล้วก็04เนาะน้อยกิจแล้วก็พิเศษนะครับ58911เนาะ589เนาะ11นะพิเศษแล้วก็ปกติ34393เนาะ34393ผมเน้น63เมื่อวานแล้วก็ VP 50215เนาะ 502 เนาะ 15 นะครับในรอบ VIP นะเดี๋ยวมาสรุปผลกันในมาชิกนะครับผม วันนี้ก็คาดได้ละนะครับสำหรับแนวทางวันนี้เนาะนะครับสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเฮมาชิกนะครับผมเนาะอ่ะมาดูฮานอยเมื่อวานนะครับวันศุกร์ที่ 21 เนาะ พฤศจิกายน 68 6 กับ 7 7 กับ 6 นะเป็นมัดรวมในมาชิกนะครับผมเนาะฝั่งนี้เป็นทางฮานอยสถิติผมเทียบเคียงสินอยกิจนะพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับกาชาดเมื่อวานนะครับ2 9 2 9 9 6 9 2 9 9 6สำหรับกาชาดเมื่อวานเนี่ยมาชิกนะครับเนาะนะครับผมเด่น6กับ7นะครับ6กับ7นะครับมีไหม29ไม่มีเนี่ยมาชิกนะครับผมเนาะนะครับอันนี้มี26นะครับไม่ลงนะครับสำหรับ กาชาดนะมาชิกแล้วนอยกิจอ่ะนะครับ37504นะ375มีไหม75ไม่มีเนี่ยมาชิก7ลงเนาะ อันนี้376โอ้โหแต้มเดียวอันนี้ก็นะครับ376เนาะ7ลงเนาะนะครับแล้วก็04 04ไม่มีนะครับ แล้วพิเศษอ่ะ58911นะ58911นะครับ มีไหม89ไม่มีนะครับอันนั้นก็ไม่มีนะครับเมื่อวานโอ้เหนื่อยเลยนะครับ แล้วก็11นะ แล้วปกตินะ34393เนาะ34393อ่ะนะครับมาในชุดกระโดดหัวเนี่ยเนาะนะถ้าใครกระโดดหัวเนี่ยช่วงนี้นะครับก็จะมาช่วงนี้เนาะ93นะนะครับ93ช่วงนี้ ในรอบปกตินะครับในตัวเน้นด้วยเนี่ยมาชิถ้าใครไม่กระโดดหัวถือว่าไม่มีโชคแล้วกัน นะสำหรับเมื่อวาน343เนาะตารางไม่ลงเลยนะเมื่อวานนะครับผมนะครับแล้ว VIP เนี่ย50215เนาะ50215อันนี้ไม่ลงนะครับ นะครับสรุปเมื่อวานเนี่ยนะครับถ้ากระดกหัวก็จะมาในชุดนะครับ93ชุดนี้เนาะนะเพราะเขียนกระดกหัวแล้วผมก็เลยขีดเขียวเด้อนะครับ ฝนเริ่มตกแล้วเดี๋ยวเสียง <laughs> ฝนจะมาแทรกนะครับผม นะครับสำหรับวันนี้ตามกันต่อในมาเช็คสำหรับเมื่อวานก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับเมื่อวานนะแต่ ก็ยังดีนะครับลาพนานะครับ <laughs> ยังมา38เนาะสำหรับเมื่อวานอ่ะวันนี้ตามกันต่อนะสำหรับทางฮานอยสถิติวันนี้นะครับที่ชอบแค่ไว้จดไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็คัดเน้นที่เข้านะครับผมสำหรับแนวทางเนาะนะครับ ฮานอยสถิติวันนี้นะครับผมเนาะนะครับวันนี้ก็คัดแล้วนะครับผมเนาะ ฮานอยสถิติเนาะนะครับวันที่22เนาะแป๊บเดียวจะหมดเดือนเลยนะสมาชิกนะครับ22ครับ11นะครับ68เนาะนะครับอ่ะมาดูในตัวเด่นในมาชิกนะครับโอ้โหฝนมาแล้วนะครับ อ่ะเขียนปากกาสีแดงก่อนฝนมาแล้วเดี๋ยวเสียง ฝนมา ครับมาเขาเรียกอะไรมากบเสียงพูดนะครับดูที่ตัวเลขนะครับดูที่ตัวเลขนะอ่ะมาดูในตัวเด่นนะสำหรับสายออกกำลังกายนะครับผม คัดแล้วสำหรับวันนี้เนาะนะครับ เด่นนี่นะสำหรับในรอบนี้นะครับผม2นะกับ8นะมาชิกเลข2นะอันนี้เลข2เนาะนะครับ2กับ8 8กับ2นะในตัวเด่นนะครับบางทีเข้ามาเป็นคู่เป็นมัดรวมเด้อนะครับผม แล้วก็ตามด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวเนาะนะครับ2ตัวเด่นเนาะ 2ตัวเด่นเนาะ2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับเด่น2ก็จะมีนะครับ24นะ25 26นะเด่น2และเด่น8อ่ะ87นะ89 80นะครับเบิ้ลนะ22กับ88ในตัวเด่นนี่แหละสำหรับแนวทางเบิ้ลเป็นมัดรวมนะครับผมมาขีดปลาสีแดงก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเน้นในตัวเน้นนะครับผมเนาะทุกๆตัวเลขถือว่าคัดหมดนะครับ2882นะบางทีเข้ามาเป็นคู่เนี่ยมาเช็ควิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายเนาะ24 25 26นะครับสลับเด่น2ผมเน้นนะครับ2552นะเดินทางไปอย่าลืมทางกลับนะมาเช็คบางทีก็ต้องระวังในตัวรองด้วยนะครับทุกๆตัวเลขถือว่าคัดแล้วนะครับผมและเด่น8อ่ะ87 89 80นะครับผมเน้นนะครับ80 8008นะครับสำหรับในตัวเน้นผมบางทีก็ต้องระวังในตัวรองเนาะนะครับสลับซ้ายกระโดดหัวติ๊กนะครับผมเอาเฉพาะในตัวเน้นเนี่ยมาชี้นะเบิ้ลนะ22กับ88สลับแนวทางเบิ้ลนะครับผมยังไว้ใจไม่ได้เนาะนะแคปเลยนะครับสลับในชุดจับผู้เด่น2ตัวเนาะ แล้วก็ตามด้วย3ตัวเด่นเนาะ3ตัวเด่นนะ3ตัวเด่นเนาะ3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับชุดแรกเนาะ4 8 7นะแล้วก็9 2 5นะแล้วก็6 8 0นะในชุด3ไม่นั่งก็3ชุด อีกแค่เก้านะครับฝั่งนี้จะมีเด่นตารางนะมาฝั่งนี้จะมีเด่นตารางนะ ฝั่งนี้จะมีเด่นตารางนะครับ เมื่อวานในตารางไม่ทำงานเลยว่ะ มาดูเด่นตารางนะครับผม เด่นตารางวันนี้ขอให้เดินดีเด้อนะครับผม สำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องในมาชิกนะครับผม นานนะครับแจ้งเตือนอะไรอีกแล้ว นะครับ มาดูเด่นตารางนะครับมาดูเด่นตารางเนาะ เด่นตารางนะครับ วันนี้เนาะ มี2เนาะนะครับมี5มี0นะแล้วก็มี8มี9สำหรับเด่นตารางวันนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งเนาะสำหรับในทางฮานอยสถิติผมประจำวัน เสาร์ที่22นะครับพฤศจิกายน68ทางช่องอบ่าวสวนในมาซิกนะครับ2882นะครับวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายบางทีเข้ามาเป็นคู่เนาะนะครับ24 25 26 87 89แล้วก็80ผมเน้น25กับ80เดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับจะปลอดภัยบางทีต้องระวังในตัวรองด้วยนะครับวงสีแดงๆนั่นคือตัวเน้นเนี่ยมาชิกนะครับสลับสายกระโดดหัวดูแล้วกันนะครับผมเอาเฉพาะในตัวเน้นนะครับผม22กับ88สลับในทางเบิ้ลวันนี้อ่ะแคปเลยนะครับสลับในชุดจับคู่เด่น2ตัวนะครับ สลับในทางเบิ้ลวันนี้ก็ยังระวังอยู่นะครับเมื่อวานเนี่ยนะครับ มาหามนะมาชิกแล้วก็มา11นะครับสำหรับเมื่อวานนะปกติ3 หาม4นะ3 4 3นะครับพิเศษมา1 1เมื่อวานอ่ะนะครับสามตัวเด่นเนาะ487นะแล้วก็925แล้วก็680นะครับอันนี้คือสามที่นั่งตารางมี5มี2มี0มี8มี9สลับเด่นตารางนะครับชอบตารางแคปตารางชอบมาชุดจับผู้เด่นแคปจับผู้เด่นนะครับสามที่นั่งแคปสามที่นั่งวิธีปลอดภัยที่ในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายเนาะยังไงขอเป็นวันดีๆใส่สมาชิกทุกคนไว้ด้วยกันละกันสลับวันนี้ก็มา2ที่นั่ง3นั่งสลับวันนี้นะครับผมก็ถือว่าคัดแล้วนะครับผมเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิกด้วยนะขอบคุณทุกๆการติดตามเนาะจากสมาชิกที่มาติดตามใหม่ไว้ด้วยกันละกันในสมาชิกรัฐบาลไทยผมลงคลิปเลยนะสำหรับในทางรัฐบาลไทยถือว่าเดินดีนะเมื่อคืนเราพัฒนาก็มา38นะครับถือว่าเดินดีนั่นแหละนะครับผมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับไว้เจอกับผมคลิปต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับโชคดีครับ